อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับสาระดีๆปลัดอำเภอ วันนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของการเข้ารับราชการนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า อ่ะมาถึงหัวข้อแรกนะครับ คุณสมบัติ ข้อหนึ่งนะครับ สัญชาติไทย ตรงนี้เขาไม่ได้ระบุว่าสัญชาติไทยโดยการเกิดเนาะ ดังนั้นสำหรับคนที่อ่าเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ย เคยถือสัญชาติตามบิดา ถ้าโอนสัญชาติกลับมาเป็นสัญชาติไทยก็สามารถอ่าสอบรับราชการได้นะครับ ข้อสอง อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี อ่า อันนี้ถ้าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเราสอบได้แน่นอนครับ เออ มันมีปลัดบางคนเนี่ย รุ่นก่อนๆเนี่ยมีสอบได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ข้อสาม เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขด้วยความบริสุทธิ์ใจ อ่ะ คุณสมบัติมันมีแค่สามข้อนี้นะครับ แต่ก็มีบางคนที่สงสัยว่า อ่ะ พี่ข้อสองอ่ะ ไอ้ที่บอกว่าอายุ สิบแปด ปีเนี่ย ถ้าผมเป็นปลัดตอนอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย พอ ยี่สิบเอ็ด ผมไม่ได้เรียนรอดอเนี่ย ผมต้องไปเป็นทหารไหม ต้องไปเข้ารับการเกณฑ์ทหารหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ต้องขอตอบว่า ถ้าเราสอบได้เป็นปลัดอำเภอแล้ว พอถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เอ่อ หรือ หรือถึงเวลาที่จะต้องไปเกณฑ์ทหารในกรณีที่เราไม่ได้เป็นรอดอเนี่ย เราก็ต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับ ถ้าได้ใบแดงเนี่ย เราก็ต้องทำเรื่องไปที่กองการเจ้าหน้าที่กรมการปกครองนะครับ เพื่อขอไปรับราชการเป็นทหารก่อน เมื่อฝึกเสร็จแล้วหรือปลดประจำการก็ค่อยกลับมายื่นเรื่องที่กองการเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ เพื่อขอกลับเข้ามารับราชการเป็นปลัดอำเภอ อ่า โอเค มาดูลักษณะต้องห้ามกันบ้างนะครับ ข้อหนึ่ง เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง อันนี้ก็ตรงตัวเลย ใครที่เป็นนักการเมืองเป็นนายกอบต สท สจ อะไรอย่างเงี้ย คือขั้นในขั้นตอนการสมัครเนี่ย สมัครได้นะครับ แต่ถ้าพอสอบได้แล้วเนี่ย ถ้าจะเป็นอยากเป็นข้าราชการจริงๆเนี่ย ต้องลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองก่อนนะครับ ถึงจะเป็นได้เนาะ ข้อสอง เป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ คนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือเป็นโรคตามที่กำหนดในกฎกพเดี๋ยว เอ่อ ไอ้เรื่องของโรคตามกฎกพเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะ มาดูรายละเอียดก่อน ไอ้ตรงนี้ก็คือคนที่เป็นบ้านั่นแหละ เออ เขาไม่ให้เป็นข้าราชการนะครับ เออ อันนี้ตรงๆเลย คงเข้าใจเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อสามกันก่อนนะครับ เป็นผู้อยู่ในระหว่างถูกสั่งพักราชการ หรือถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามพระราชบัญญัตินี้ หรือตามกฎหมายอื่น อ่ะ อันนี้มันคือในกรณีที่เราเป็นข้าราชการอยู่แล้วนะครับ คือถ้าถูกสั่งพักราชการหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการเนี่ย จะไม่สามารถไปเป็นไปสอบหรือไปเป็นบรรจุเป็นข้าราชการของกระทรวงทบวงกรมอื่นได้นะครับ ข้อสี่ เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีจนเป็นที่รังเกียจของสังคม อันนี้ตีความไว้กว้างๆเนาะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นผู้ร้ายมีคดีติดตัวหรือเป็นคนเกเร เป็นหัวโจกติดยงติดยาเสพติดอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราวกกลับมาที่โรคตามที่กำหนดในกฎกพนะครับ ก็คือใครที่เป็นโรคนี้นะจะไม่สามารถสอบรับราชการได้ ก็จะเป็นในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงๆนะครับ ก็จะมีอยู่ห้าโรคนะครับ ได้แก่วัณโรคในระยะแพร่กระจาย โรคเท้าช้าง โรคติดยาเสพติดให้โทษ โรคพิษสุราเรื้อรัง โรคติดต่อร้ายแรง หรือโรคเรื้อรัง ที่ปรากฏชัดเจนรุนแรงหรือเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ อ่าโอเคคงเข้าใจกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อข้อต่อไปกันเลยครับ ข้อห้า เป็นกรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่รับผิดชอบในการบริหารพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมือง ก็ถ้ามีตำแหน่งในพรรคการเมืองเนี่ยก็ไม่สามารถสอบรับราชการได้นะครับ ข้อหก เป็นบุคคลล้มละลาย อ่ะตรงตัวนะครับ ข้อเจ็ด เป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุก โดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เพราะกระทำความผิดทางอาญาเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ อ่ะสำหรับข้อนี้เดี๋ยวมาอธิบายกันเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือคำว่าโทษจำคุกเนี่ยจะต้องติดคุกจริงๆนะครับ เออศาลพิพากษาว่าให้ติดคุกต้องเข้าไปในเรือนจำติดคุกจริงๆนะครับ แต่ถ้าศาลพิพากษาว่าให้รอลงอาญาเนี่ยแสดงว่าท่านยังไม่ได้ไปติดคุกดังนั้นไม่ถือเป็นลักษณะต้องห้ามนะครับ สามารถสอบเข้ารับราชการได้ไม่มีปัญหาครับ โอเคมาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อแปด เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ ข้อเก้า เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกหรือปลดออกเพราะกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่น ข้อสิบ เป็นผู้เคยถูกลงโทษไล่ออกเพราะกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่น ข้อสิบเอ็ด เป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการหรือเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ อ่า ไอ้พวกข้อแปดถึงข้อสิบเอ็ดเนี่ยมันก็จะเป็นกรณีที่เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกไล่ออกหรือการทุจริตนี่แหละครับ อันนี้ตรงตัวเนาะ น่าจะไม่สับสนเนาะ มันก็แปลตามตัวอักษรนี่แหละ อาจจะเห็นว่าไอ้ลักษณะต้องห้ามเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อนะครับ ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถสอบรับราชการได้เลยนะ มันยังมีโอกาสอยู่ ก็คือมันจะมีบางข้อที่คณะกรรมการอาจจะพิจารณาให้รับราชการได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อไหนเป็นข้อยกเว้นบ้างนะครับ อ่าก็จะมีข้อสี่เนาะเป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีจนเป็นที่รังเกียจของสังคม คือตรงเนี้ยมันตีความไว้กว้าง ดังนั้นจะต้องใช้ดุลพินิจของคณะกรรมการนะครับ ในการวินิจฉัย ข้อหกเป็นบุคคลล้มละลาย ข้อเจ็ดเป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก อ่าอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ อ่าข้อแปดเป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ อันนี้เนี่ย คณะกรรมการท่านอาจจะพิจารณาให้เข้ารับราชการได้ แต่ว่านะมันมีข้อแม้อยู่ว่า จะต้อง เกินสองปีแล้วอ่ะคือต้องออกต้องถูกให้ออกหรือถูกปลดออก เนี่ยเกินสองปีแล้วถึงจะเข้าหลักเกณฑ์นะครับ ข้อเก้า เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือกระทำความผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่น อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกินสองปีเนี่ยคณะกรรมการท่านก็อาจจะพิจารณาให้รับราชการได้ ข้อสิบ เป็นผู้เคยถูกลงโทษไล่ออก เพราะกระทำผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่น อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับข้อแปดข้อเก้าแต่ว่า ต้องผ่านพ้นมาแล้วสามปีนะ เออมันจะแตกต่างกันนะข้อแปดข้อเก้าบอกว่าสองปีแต่ข้อสิบเนี่ยต้องสามปีนะครับถึงจะเข้าหลักเกณฑ์เนาะ อ่ามาดูข้อสิบเอ็ดกันบ้างเป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการหรือ เข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐอันนี้ก็อาจพิจารณา ให้สอบเข้ารับราชการได้นะครับ อย่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ในการพิจารณาเนี่ยมติของคณะกรรมการจะต้องไม่น้อยกว่าสี่ในห้านะ เออก็คือตั้งแต่สี่เสียงขึ้นไปแหละในห้าเสียงเนี่ย พิจารณาให้เข้ารับราชการอาจจะเป็นรายคนหรือรายกลุ่มก็ได้อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจ แล้วแต่เสียงของคณะกรรมการนะครับ อ่ะเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงก็แล้วกันคือมันจะมีคำถามยอดฮิตนี่แหละชอบถามมาบ่อยเหลือเกินว่า สอบปลัดอำเภอนี่มีการตรวจร่างกายหรือเปล่าเนาะก็ต้องบอกว่าไม่มีนะครับ เออไม่มีขั้นตอนกระบวนการในการตรวจร่างกายไม่ต้องมาถอดเสื้อแก้พงแก้ผ้าเหมือนการสอบตำรวจทหารเนาะ ดังนั้นโอเคสบายใจได้นะครับ อ่าอีกเรื่องที่ถามกันเข้ามาบ่อยๆก็คือเรื่องลายสักหรือรอยสักนี่แหละ อ่าบอกว่าถามว่าปลัดอำเภอเนี่ยถ้าจะสอบปลัดอำเภอเนี่ยมีรอยทรงรอยสักอะไรเนี่ย สอบได้ไหม ก็ต้องบอกว่าสอบได้ครับเพราะว่าเมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามที่อธิบายไปแล้วเนี่ยมันไม่มีข้อไหนระบุว่า คนเป็นรอยสักจะสอบไม่ได้นะ ไม่ว่าจะในร่มผ้าหรือนอกร่มผ้า สามารถสอบได้ครับไม่ผิดกฎข้อใด อ่าอันนี้คงจะชัดเจนเนาะ อ่า อันนี้จะแตกต่างจากการสอบตำรวจทหารนะ อันนั้นเขาจะมีกฎระเบียบที่เขาระบุไว้ว่า ต้องลายสัก ไม่เกินกี่ตารางเซนติเมตร หรือนอกร่มผ้าในร่มผ้า อันนั้น มันเป็นกฎระเบียบของหน่วยงานเนาะ ของใครของมัน ดังนั้นเอามาใช้รวมกันไม่ได้นะครับ เออ สำหรับใครที่ชื่นชอบรอยสัก อ่า ชอบเป็นงานศิลปะหรือสักเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะมาสอบปลัดอำเภอสอบได้นะครับ ไม่มีปัญหา ปลัดอำเภอบางคนก็ชอบรอยสักนะครับ ไปสักเพิ่ม ตามส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้ก็ไม่ได้ผิดวินัยอะไรแต่อย่างใดเนาะ เรามองเป็นศิลปะก็แล้วกัน อ่า แล้วแต่ว่าก็มีน้องๆบางคนถามว่าแล้วถ้าผมสักนอกร่มผ้า หรือสักอะไรที่มันอันใหญ่ๆเนี่ย เวลาไปสอบสัมภาษณ์เนี่ย จะโดนกรรมการดุไหม ก็ต้องบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมการจะมองแหละครับ คือถ้าตาม หลักเนี่ยมันไม่ผิดกฎอะไรหรอก แต่กรรมการเขาอาจจะมองว่า อันนี้เป็นดุลพินิจของใครของมันเนาะ บางคนเขาอาจจะไม่ชอบรอยสักก็ได้ ก็อาจจะให้คะแนนน้อยอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาก็เฉยๆ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ให้คะแนนตามความจริงนะครับ อ่า มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการนั่นแหละ เออ อันนี้ก็ไม่อาจทราบได้เนาะ เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงพอเพียงเท่านี้แหละ มันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ เพราะว่าผมก็โม้มาเยอะแล้ว อ่า สำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวรอกันอีกสักวันสองวันเนี่ยแหละกำลังหาข้อมูล ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะทำเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลดีๆแล้วก็จะมานำเสนออีกรอบนะ โอเค สำหรับคืนนี้ ฝันดีนะครับ จุ๊บจุ๊บ